สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องแสง น้ำ อากาศ พืชนะครับมีเพื่อนถามมาว่าสามส่วนนี้เนี่ยเกี่ยวข้องยังไงกับพืชและสำคัญยังไง วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าสามตัวนี้ก็คือแสง น้ำ อากาศเนี่ยนะครับสำคัญยังไงกับพืชในการเจริญเติบโตของเขาไปดูกันครับ แสงมีความสำคัญยังไงกับพืช แสงเนี่ยมีความจำเป็นในกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชเป็นอันดับแรกๆเลยนะครับ ก็คือถ้าแสงส่องกระทบใบพืช พืชก็จะเริ่มปรุงอาหาร นั่นก็คือเริ่มกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชนั่นเองนะครับ น้ำกับพืชมีความสำคัญยังไงต่อกัน น้ำเป็นตัวทำละลายและให้ธาตุไฮโดรเจนกับออกซิเจนกับพืชนะครับ โดยเฉพาะพวกไฮโดรเจนจำเป็นในกระบวนการสังเคราะห์แสงนะครับ และตัวน้ำเองเนี่ยพอถูกพืชดูดเข้าไปเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นส่วนสำคัญกลไกหลักตัวหนึ่งในกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืช ซึ่งขาดไม่ได้เลยทีเดียว ตัวต่อมาก็คืออากาศ อากาศสำคัญยังไงกับพืช อากาศมีก๊าซสำคัญที่พืชจะต้องใช้ก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งคาร์บอนไดออกไซด์นี้จะให้ธาตุคาร์บอนและออกซิเจนกับพืชนะครับ โดยส่วนใหญ่สำคัญมันจะเปลี่ยนรูปไปเป็นน้ำตาลก็คือตัวคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองนะครับ ถ้าขาดคาร์บอนไดออกไซด์ขาดน้ำขาดแสง พืชก็จะไม่เจริญเติบโตแม้จะมีธาตุอาหารก็ตามนะครับ ภาพนี้ขอขอบพระคุณท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุนทรียิ่งชัชวาลแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ขออธิบายภาพนี้นะครับ เป็นกระบวนการสังเคราะห์แสง เปลี่ยนพลังงานแสงเป็นพลังงานเคมี ใช้ในการสังเคราะห์น้ำตาลจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศนะครับ เริ่มจากด้านซ้ายมือที่เป็นวงวงสีเขียวนะครับ อันนี้เป็นตัวระบบรับแสงของใบพืชนะครับ น้ำถูกดูดมาจากรากเข้าสู่ใบพืช และก็แสง แสงแรกกระทบใบพืชนะครับ ตัวรับแสงเนี่ยนะครับ จะเปลี่ยนตัวน้ำและตัวแสงเป็นพลังงานเคมี กลายเป็น เอ ที พี ซึ่งมีฟอสฟอรัสเป็นองค์ประกอบในนั้น และ เอ็น เอ ดี พี เอช นะครับ เข้าสู่กระบวนการด้านขวา กลมๆสีชมพูเนี่ยเรียกว่าระบบผลิตน้ำตาลที่มีชื่อว่า Calvin Cycle กระบวนการนี้จำเป็นต้องใช้คาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศนั่นเอง อันนี้ครบแล้วใช่ไหมครับ แสงน้ำคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศนะครับ จำเป็นในกระบวนการสังเคราะห์แสง และกระบวนการ Calvin Cycle นี้นะครับ ให้น้ำตาลเป็นผลิตภัณฑ์หลัก ซึ่งจะนำไปเชื่อมต่อกับธาตุอาหารต่างๆ เป็นโปรตีน เป็นเอนไซม์ เป็นกรดอะมิโนต่างๆ อันนี้เป็นข้อเริ่มต้นนะครับ จากกระบวนการสังเคราะห์แสงของใบพืชนะครับ จากภาพนี้นะครับของท่านอาจารย์สุนทรียิ่งชัชวาลแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยเราจะเห็นได้ว่านะครับกระบวนการสังเคราะห์แสงเมื่อกี้เนี่ยจะได้หลายอย่างนะครับก็คือ ด้านซ้ายเนี่ยถ้าเป็น ซี เอช โอ เนี่ย ผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงมาจะได้แป้งและน้ำตาลกรดอินทรีย์โดยเฉพาะพวกน้ำตาลเนี่ยนะครับ คาร์บอนกับออกซิเจนได้จากคาร์บอนไดออกไซด์และไฮโดรเจนได้จากน้ำในดินนะครับ เมื่อพืชเนี่ย ได้ ซี เอช โอ ได้น้ำตาลออกมาแล้วนะครับมันจะนำไปจับกับธาตุต่างๆที่ดูดจากรากขึ้นไปนะครับดูดจากรากขึ้นไปให้ลำต้นเนี่ย ถ้าน้ำตาล ซี เอช โอ เนี่ยจับกับฟอสฟอรัสก็กลายเป็นพวกไขมันไข ถ้าจับกับกำมะถันนะครับก็กลายเป็นพวกเยื่อหุ้มเซลล์ต่างๆนะครับ ถ้าจับกับไนโตรเจน ซี เอช โอ จับกับไนโตรเจนนะครับก็กลายเป็นกรดอะมิโนถ้าจับกับ คาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจนนะครับไนโตรเจนกำมะถันก็กลายเป็นสารพันธุกรรมต่างๆนานาเยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับ แต่วัตถุดิบหลักก็คือ ซี เอช โอ คาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจนถ้าไปจับกับตัวอื่นก็เปลี่ยนรูปเป็นโครงสร้างต่างๆตามภาพนี้เลยนะครับ ส่วนพวก โพแทสเซียมขอบคลอไรด์พวกนี้มันเป็นไอออนที่อิสระนะครับโพแทสเซียมเนี่ยมีหน้าที่ในการขนน้ำตาลไปยังผลเพื่อให้ผลมันหวานนั่นเองนะครับ ส่วนคลอไรด์เนี่ยก็มีหน้าที่ ต่างๆในพืชหลายประการเลยทีเดียวแต่ไม่ได้เป็นองค์ประกอบของ พวกน้ำตาลจับกับน้ำตาลนะครับมันเป็นโคเฟกเตอร์อิสระนะครับพวกนี้ ครับนี่ก็เป็นตารางสรุปให้เห็นว่านะครับ น้ำตาลต่างๆเนี่ยได้จากกระบวนการสังเคราะห์แสงมันจะมาจับกับธาตุต่างๆที่เราให้ไปเนี่ยไม่ว่าอยู่ในดินก็ตามอยู่ในกระสอบปุ๋ยก็ตาม กลายเป็นองค์ประกอบต่างๆในต้นพืชไม่ว่าจะเป็น เอนไซม์โปรตีนผนังเซลล์ต่างๆ จำเป็นแต่ผลิตภัณฑ์หลักเริ่มต้นจากกระบวนการสังเคราะห์แสงก็คือตัวน้ำตาลนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นโมเลกุลน้ำตาลและกรดอินทรีย์ที่ประกอบด้วยคาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจนนะครับซึ่งได้จากกระบวนการสังเคราะห์แสงนะครับ อันนี้ด้านบนเนี่ยเป็นพวกกรดมะนาวหรือกรดซิตริก และกรดพวกมาลิกซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยตั้งแต่ ผลไม้อายุยังสีเขียวอยู่นะครับเช่นมะม่วงพวกนี้มันจะเปรี้ยวเปรี้ยวเพราะมีพวกกรดมาลิกและกรดมะนาวเนี่ยมีเยอะเพราะว่าจำเป็นต้องใช้ในกระบวนการหายใจนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับพวกน้ำตาลต่างๆที่เป็นเส้นเนี่ยเป็นผนังเซลล์ ต้องใช้น้ำตาลต่างๆมาเชื่อมเกาะกันกลายเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับที่เรารู้จักกันก็คือ พวกผนังเซลล์ของพืชนั่นเองและเส้นใยต่างๆนะครับ อันนี้เป็นน้ำตาลอะไมโลสกับอะไมโลเพคตินในข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าที่เรากินในปัจจุบันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นโครงสร้างของโปรตีนก็คือมันจะประกอบด้วย คาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจนและก็ไนโตรเจนที่ต่อกันกลายเป็นกรดอะมิโนกรดอะมิโนก็มาต่อกันกลายเป็นโปรตีนที่เรากินอยู่ในปัจจุบันนี้ก็คือโปรตีนพืชนะครับ อันนี้เป็นชิ้นส่วนย่อยของผนังเซลล์ที่เกิดจากพวกน้ำตาลมาต่อกันนั่นเองนะครับ พอน้ำตาลมาต่อกันมันก็จะใช้เพคตินฉาบมันก็จะเป็นแผ่นๆแบบนี้นะครับ สร้างผนังเซลล์ขึ้นมาในการยืดขยายผลต่างๆ เพราะถ้ามันเล็กมันก็จะสร้างไม่มากแต่มันใหญ่ก็จะสร้างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามแรงดันภายในเซลล์ซึ่งขยายผลให้ใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้เป็น ภาพนะครับเชื่อมว่า ด้านบนเนี่ยเป็นสีน้ำตาลเนี่ยเป็นเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนตัว S นะครับ มันจะมีตัวหนึ่งเชื่อมก็คือแคลเซียมนะครับโดยใช้เส้นใยน้ำตาลเนี่ย โดยมีตัวกลางก็คือแคลเซียมในการเชื่อมแต่ถ้าไม่มีแคลเซียมเนี่ย ถ้ามันเป็นผนังเซลล์มันเอาหมู่เมทิลมาเกาะมันก็จะแตกมันทำให้ผลแตกนั่นเองถ้ามันขาดแคลเซียม แต่ตัวหลักที่เป็นผนังเซลล์ก็คือพวกน้ำตาลนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกเพคตินนะครับที่ใช้โบรอนเชื่อมเพคตินก็เป็นพวกน้ำตาลมาเกาะกันเช่นเดียวกันแต่ใช้โบรอนเป็นตัวเชื่อมนะครับ อันนี้ตัวหนึ่งนะครับน้ำกับโพแทสเซียมสำคัญเกี่ยวกับกระบวนการเปิดปิดปากใบนะครับสมมติด้านซ้ายเนี่ยด้านซ้ายสภาพใบเปิดนะครับ นั่นหมายความว่าปากใบเปิดมันจะมีการคายน้ำออกไปใช่ไหมครับ ถ้ามันมีการคายน้ำนั่นหมายถึงว่านะครับแร่ธาตุต่างๆมันก็จะถูกดูดเข้าสู่ต้นพืชได้ด้วยนะครับแต่ถ้ามันปิดปากใบแร่ธาตุต่างๆก็จะดูดเข้าน้อยหรือไม่ดูดเลยถ้ามันแห้งแล้งมากนะครับ สภาพด้านซ้ายสภาพปากใบเปิดเนี่ยนั่นหมายความว่านะครับ ต้นพืชเนี่ยมีน้ำนะครับ โพแทสเซียมเนี่ยธาตุโพแทสเซียมเนี่ยมันจะเคลื่อนเข้าไปในเซลล์ปากใบก่อนนะครับเอาง่ายๆที่เป็นเหมือนเมล็ดถั่วเนี่ย โพแทสเซียมจะเคลื่อนเข้าไปก่อนโพแทสเซียมเนี่ยเป็นเมล็ดแดงๆนะครับ ด้วยความที่โพแทสเซียมเนี่ยมีความเข้มข้นนะครับเคลื่อนเข้าไปก่อนน้ำเนี่ยที่มีความเข้มข้นน้อยกว่าก็จะเคลื่อนเข้าไปตาม ทำให้ปากใบเนี่ยมันเปิดขึ้น พืชจึงมีการคายน้ำ ถ้าเมื่อใดก็ตามถ้ามีแดดจัดนะครับโพแทสเซียมที่อยู่ในเซลล์เนี่ยที่ทำให้มันเต่งเนี่ยมันจะเคลื่อนออกไปรอบๆเห็นไหมครับด้านขวาเนี่ยสภาพใบจะปิด น้ำก็จะเคลื่อนออกตามนะครับปากใบก็จะแฟบลงและก็ปิดลง อันนี้เป็นการปิดเปิดปากใบโดยโพแทสเซียมแล้วก็น้ำนะครับแต่ถ้าขาดโพแทสเซียมปากใบก็จะ ไม่เปิดหรือเปิดตลอดเวลาทำให้อากาศเนี่ยนะครับน้ำเนี่ยมันระเหยออกจากต้นพืชได้ง่ายแล้วก็พืชก็เหี่ยวเร็วในกรณีที่มันขาดโพแทสเซียมนะครับ ตารางนี้เป็นตารางที่น่าสนใจนะครับของท่านศาสตราจารย์ดรสุนทรียิ่งชัชวาลแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับ ปุ๋ยที่เราใส่ลงไปในดินและธาตุอาหารที่มีอยู่ในดินเนี่ยตามที่ผมเคยกล่าวไว้นะครับ จากข้อมูลของท่านอาจารย์ที่ผมได้พูดเรื่องนี้ไว้นะครับ พืชต้องการทั้งหมดสิบหกธาตุ สามธาตุได้จากอากาศและก็น้ำคือคาร์บอนไนโตรเจนออกซิเจนนะครับ อีกสิบหกธาตุได้จากดินและก็ที่เราใส่ลงไปนะครับ แต่ตารางนี้สรุปได้ว่า พืชส่วนใหญ่ได้จากดินแค่ หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ของมวลแห้ง และอีก เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นสารประกอบที่ได้จากน้ำและอากาศนะครับ ก็คือ ซี เอช โอ คาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจน ซึ่งเป็นของฟรีที่ธรรมชาติให้กับเรานะครับ เพราะฉะนั้นเป็นที่น่าสังเกตไหมครับ ปุ๋ยที่เราใส่ลงไปที่ว่าเราลงทุนเยอะๆเนี่ย เป็นกระสอบเป็นกระสอบเนี่ย และธาตุที่มันมีอยู่ในดินเนี่ย พืชดึงไปใช้แค่ หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าพืชที่ใช้เยอะหน่อยประมาณเกือบถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เป็น เป็นผัก แต่ถ้าเป็นผลไม้เนี่ยมันจะใช้ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่นอกนั้นก็คือ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือของฟรีได้จากน้ำและอากาศ เพราะฉะนั้นนะครับ ที่เราใส่ปุ๋ยลงไปเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราได้ซื้อ คาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจนเนี่ย หมายถึงว่าได้ซื้อคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ แล้วก็ซื้อน้ำมาใส่ ต้นทุนเราคงจะแพงกว่านี้นะครับ ผลผลิตเราคงจะเป็นกิโลละหลายพันเลยทีเดียวนะครับ แล้วบางคนถามว่าทำไมมันใช้น้อยจังนะครับ แล้วทำไมของฟรีเนี่ยใช้เยอะจัง ถ้าดูจากกระบวนการสังเคราะห์แสงเมื่อกี้เนี่ย ผลผลิตที่ออกมาก็คือ ตัวแรกนะครับ ก็คือน้ำตาลคาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจนเป็นองค์ประกอบ แล้วมันจึงนำน้ำตาลตัวนั้นนะมาเกาะกับธาตุตัวโน้นตัวนี้บ้างนะครับ เปลี่ยนไปเป็นโปรตีนเอนไซม์ต่างๆ เพราะฉะนั้นตัวหลักก็คือมาจากอากาศและก็น้ำ มันจึงใช้ปริมาณเยอะ ส่วนตัวรองๆลงมาเนี่ยเปลี่ยนรูปไป ก็คือพวกธาตุต่างๆอีกสิบ อีกสิบสามธาตุที่เราใช้ในดินและก็เราเติมลงไปนะครับ เพราะนั้นนะครับ เวลาเรา ใช้ปุ๋ยต่างๆเนี่ยครับ ควรคำนึงไว้ด้วยนะครับ เพราะว่า ถ้าเราใช้เยอะเกินไปเนี่ย พืชก็ไม่ได้ใช้มากถึงขนาดที่เราต้องการให้เขา เขาจะใช้ได้แค่ หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นเวลาใส่ปุ๋ยเนี่ยควรปรับ พี เอช ของดินให้เขาดูดได้ตามความเหมาะสมของเขา เราจะเป็นการลดต้นทุนเราไปด้วยนะครับ อันนี้เป็นตารางสรุปให้เห็นว่ากระบวนการสังเคราะห์แสงเนี่ย ใช้น้ำอากาศ จำเป็นยังไงกับพืชที่เราจะต้องรู้นะครับ เพราะนั้นการปรับสภาพพืชเช่น ถ้าพืชแห้งแล้งควรให้น้ำหรือไม่ ถ้าสภาพอากาศรุนแรงจัดเราจะปรับการให้ธาตุอาหารยังไง อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องรู้นะครับ ในปัจจุบันนี้ก็เป็นที่ทราบกันแล้วนะครับว่า พืชเราเนี่ยได้ของฟรีจากอากาศถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สูงที่สุดนะครับ แต่ที่เราใส่ลงไปพืชใช้ได้แค่ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นข้อสรุปกระบวนการสังเคราะห์แสงทำไมจึงสำคัญกับพืชถึงขนาดนั้นนะครับ ครับ นี่เป็นข้อมูลสรุปให้ฟังนะครับ แบบย่อๆมันจะมีรายละเอียดเยอะมากมายกว่านี้นะครับ แสง น้ำ อากาศสำคัญกับพืชยังไง ก็คือ กระบวนการสังเคราะห์แสงจำเป็นต้องใช้แสงน้ำและอากาศนะครับ ถ้าแสงไม่มีกระบวนการสังเคราะห์แสงก็ไม่เกิด ถ้าน้ำไม่มีกระบวนการสังเคราะห์แสงและผลิตน้ำตาลก็ไม่เกิด ถ้าอากาศมันฟ้าปิดหรืออากาศร้อนอบอ้าวเกินไป กระบวนการสังเคราะห์แสงก็น้อย ธาตุต่างๆ ที่เกิดเนี่ยการเจริญเติบโตของพืชก็น้อยตามไปด้วย เพราะฉะนั้นเวลาเราผลิตพืชนะครับ ถ้าเป็นไม้ผลเนี่ย การตัดแต่งกิ่งจึงเป็นสิ่งสำคัญ หนึ่ง ให้พืชได้รับแสงได้รับน้ำและอากาศปลอดโปร่ง จึงจะทำให้พืชเราเจริญเติบโตได้ดีก็เหมือนคนเลยครับ แสงไม่ร้อนเกินไปได้น้ำพอได้อากาศที่ดี ก็เจริญเติบโตได้ดีเช่นเดียวกับพืชนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย การหัดตายคือการปล่อยใจจากสิ่งทั้งหลายก่อนที่จะถูกความตายบังคับให้ปล่อย พระคติธรรมสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก สุดท้ายขอพระทาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ